คำทำนายสุดช็อก หมอผีเฒ่าดูดวงเมืองกัมพูชา เสียงกองไฟประทุแตกกระจายใต้ท้องฟ้ายามค่ำคืน ในป่าลึกของกัมพูชา หมอผีเฒ่าตาบอดผู้สูงวัย นั่งขดตัวกับพื้นดิน มือลูบไล้ลูกแก้วควันไฟที่ขุ่นมัว ข้างกายมีเพียงเสียงลมพัดเกรียวกราว คล้ายเสียงกระซิบจากวิญญาณโบราณ ข้าขอเสี่ยงทาย ดูดวงชะตาบ้านเมือง คำทำนายข้อที่หนึ่ง จันเสี่ยงในบึงโคลน ลูกแก้วสว่างวาบ หมอผีส่งเสียงคราง ข้าเห็นดอกบัวหลวงพ้นโคลนตม แต่กลับหม่นหมอง ผู้นำใหม่จะปรากฏกาย เปี่ยมพลังดุจพระอาทิตย์แรกแสง แต่ว่าเงาจันเสี้ยวจะทาบทับ เขาจะเดินทางสายเดี่ยว ฝ่าฝืนคำทักท้วง จนนำความขัดแย้งรามลึกสู่ผู้คุ้มกันเมือง เสียงปืนจะดังในวังแก้ว คำทำนายข้อที่สอง เลือดบนเส้นไหม ใบหน้าหมอผีเบี้ยวบิด โอ้ย เศร้าใจ ข้าเห็นแม่น้ำโขงเปลี่ยนสี จากน้ำตาลเป็นแดงเลือด การค้าสำคัญกับเพื่อนบ้านจะเปื้อนคดีอื้อฉาว ทรัพย์สมบัติเมืองจะรั่วไหลดุจเลือดจากบาดแผล ขุนนางผู้หนึ่งจะถูกตวาดไล่ออก แต่ความเสียหายยังปกคลุมไปทั่วประเทศ คำทำนายข้อที่สาม วิหกทองในกรงเหล็ก หมอผีสะดุ้งเฮือก นี่อะไร ข้าเห็นนกการะเวกสีทองถูกขังในหอสูง สาวน้อยที่เป็นความหวังแห่งตระกูลสูงศักดิ์จะถูกบังคับให้สละอิสรภาพเพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง น้ำตาของนางจะร่วงหล่นบนผ้าไหมชั้นดี แต่อนาคตของนางอาจนำมาซึ่งรอยร้าวยิ่งใหญ่ คำทำนายข้อที่สี่ เทพารักษ์พิโรธ ลมหายใจหมอผีหอบถี่ ดินจะไหว ท้องฟ้าจะโกรธา วิญญาณบรรพบุรุษไม่พอใจ ภัยธรรมชาติครั้งใหญ่จะโถมลง น้ำท่วมทำลายวิหารโบราณ ฟ้าผ่าทำลายสัญลักษณ์แห่งอำนาจ นี่คือสัญญาณเตือนให้หันกลับไปดูหัวใจประชาชน คำทำนายสรุป ทางสองแพร่ง หมอผีทรุดลง เหงื่อโทรมกาย บ้านเมืองจะถึงทางแยก ทางหนึ่งนำสู่ความแตกแยกและความมืดมน อีกทางนำสู่การเริ่มใหม่ แม้จะเจ็บปวด ทางเลือกอยู่ที่ผู้มีอำนาจ จะฟังเสียงปวงชน หรือจะเดินหน้าตามความมุ่งหมายเดิม ทันใดนั้น ลูกแก้วควันไฟระเบิดเป็นสิ่งเสี่ยง หมอผีตาบอดส่งเสียงร้องสุดกำลัง จงจำไว้ เงาเสือจากตะวันออกกับพญาอินทรีจากตะวันตก จะจับตาดูและรอคอยโอกาส หลังจากนั้น หมอผีก็หมดสติลงอย่างสมบูรณ์ เหลือเพียงเสียงลมแห่งชะตากรรม ที่ยังคงพัดผ่านป่าลึกแห่งกัมพูชา
เสียงกู่จากโคตรเหง้าศักดิ์สิทธิ์3 ราตรีผ่านไป หมอผีตาบอดยังคงนอนสลบอยู่ในกระท่อมไม้ไผ่ กลางหุบเขาในป่าลึก ลมหายใจแผ่วเบาเหมือนเส้นใยแมงมุม ทว่าคำทำนายของเขากระจายไปทั่วทั้งสังฆาวาสและวังหลวงดุจพิษร้าย ภาพแรก คมพระแสงในเงาจันทร์ในพระราชวังกรุงพนมเปญ ชายผู้เปี่ยมบารมีในชุดขาวสะอาด ทรงยืนอยู่ริมหน้าต่างห้องทำงาน พระพักตร์เคร่งขรึมใต้แสงจันทร์เสี้ยว เสียงกู่จากป่าลึก หมอผีตาบอด พูดผูก เราต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด พระองค์ตรัสกับผู้คุ้มกันคนสนิท ผู้ซึ่งก้มหน้าหมดวาสนา แต่หนทางของเราต้องปราศจากเงาจันทร์กั้น ขจัดทุกเสียงที่ขัดขวาง ค่ำคืนนั้นเอง เสียงปืนหนึ่งนัดดังก้องในตำหนักด้านใน ผู้คุ้มกันอาวุโส ผู้ขัดขานแผนงานสำคัญ ต้องจบชีวิตลงด้วยน้ำมือ อุบัติเหตุ ภาพที่สอง แม่น้ำโขงและสายเลือด ข่าวลือแพร่สะพัดไปตามตลาดนัดกำปงจาม เรือขนส่งสินค้าจากเพื่อนบ้านเหนือถูกยึด พบของต้องห้ามซ่อนในเรือ ผู้สื่อข่าวต่างประเทศรายงานข่าวค้าเลือด ที่เปื้อนเส้นทางเศรษฐกิจใหม่ แต่ทหารยามชายแดนผู้กล้าหาญคนหนึ่ง ซึ่งเป็นหลานชายหมอผี กลับพบหลักฐานชิ้นสำคัญ คือเอกสารลับที่เชื่อมโยงขุนนางระดับสูง กับเครือข่ายค้าเถื่อน นี่คือเลือดที่หมอตาบอดพูดถึง เขากระซิบกับภรรยาก่อนซ่อนเอกสารใต้หลังคาบ้าน แต่แล้วคืนนั้นเอง เสียงแคลประตูดังก้อง ทหารยามและครอบครัวหายตัวตนไปอย่างไร้ร่องรอย ภาพที่3นกกระเวกกับกรงทอง ในวังเก่าอุดมมีเจ สาวน้อยรัตนาแห่งตระกูลสูง ถูกเรียกตัวกลับจากปารีส ห้องสวยงามแต่หนาวเหน็บ เธอมองกระจกเงา เห็นภาพหมอผีในคำร่ำลือ เจ้าต้องแต่งงานกับเขา นั่นคือหน้าที่ พ่อสั่งด้วยเสียงเคร่งคร้าว รัตนารู้สึกถึงกรงทองที่กำลังกักขังหัวใจ แต่ในคืนที่เธอหมดหวัง เสียงกระซิบจากหญิงชราชาววังทำให้เขาพบความจริงว่า การแต่งงานครั้งนี้เป็นเพียงเกมทางการเมือง เพื่อปกปิดเรื่องอือฉาวของตระกูลฝ่ายชาย เราต้องทำอะไรสักอย่าง รัตนาค้นพบกำลังใจจากคำทำนาย และเริ่มเขียนจุดหมายลับถึงสื่อต่างประเทศ ภาพที่ 4 ความพิรวดที่มองไม่เห็น รุ่งเช้าที่ปราสาทบันไทยศรีนักท่องเที่ยวแตกตื่น เมื่อยอดเจดีย์หักโค่นลงหลังฝนตกหนัก ราวกับมีอำนาจลึกลับดันให้พัง ขณะเดียวกันที่ทะเลสาบโตเลสาบ ชาวประมงพากันหวาดผวา เมื่อเห็นน้ำในทะเลสาบเปลี่ยนเป็นสีแดงคล้ายเลือด นักโบราณคดีรุ่นเก่า ยืนสั่นทั่วไทยที่หน้าปราสาทบายอน นี่คือสัญญาณ สัญญาณแห่งความโกรธา เขาบอกลูกศิษย์ด้วยเสียงแหบเครือ บรรพชนไม่พอใจที่พวกเขาลืมรากเหง้า บทสรุป ทางสองแพร่งที่ใกล้เข้ามา หมอผีตาบอดฟื้นขึ้นในกระท่อมริมป่า ตาเบิกกว้าง แต่กลับมองเห็นได้อีกครั้ง ในตาของเขาสะท้อนภาพอนาคตสองทาง ทางซ้าย ภาพความวุ่นวาย การประท้วงบนถนนหลักพนมเปญ ไฟลุกท่วมเมืองกับเงาคนสองกลุ่มที่หันหลังให้กัน ทางขวา ภาพผู้นำที่ยอมสละอำนาจบางส่วน เพื่อฟื้นฟูความสามัคคี ทว่าต้องแลกด้วยเลือดและน้ำตา ฟ้าส่งตาให้ข้าเห็น หมอผีกระซิบกับเด็กเลี้ยงควายที่มาเยี่ยม แต่ทางเลือกยังอยู่ในมือมนุษย์ ลมแห่งโชคชะตายังพัดผ่านกัมพูชา ทุกชีวิตกำลังยืนอยู่บนทางแพร่ง และเงาจากนานาชาติก็จับจ้องมาที่แผ่นดินนี้มากขึ้นทุกวัน เกมแห่งอำนาจครั้งใหม่กำลังจะเริ่มต้น